สุดยอดเด้อพี่น้องเด้อดูขาวอวบเลยอะเนาะสวยสวยมากเลยสดมากครับดู ห่อนึ่งโจ๊ะห่อนึ่งหนูนายักษ์ครับป้าตัวนี่ เดี๋ยวชิมให้ดู หนูนาสดๆเนี่ยดู
หมกใหญ่
อืม
หมกพิเศษเลย
เออมา เออมาพิเศษ
พิเศษ หมกละพันน่ะพ่อลุงนี่
อืมหมกละพัน
<laughs> หนูสี่ตัวเนาะ
โอ
อุ้้ยพี่น้องดู เอฟ ซี ทุกๆคนครับวันนี้ เมื่อวานกินหนูแล้วติดใจวันนี้สั่งมาอีก กี่ตัวเนี่ย สามหกตัวให้ตะหมอนไปตัวหนึ่งสั่งมาวันนี้เจ็ดตัวครับดู ปลา นี่มี เอฟ ซี หลายคนบอกโอ้ยเฮ็ดบาปผมคักลุงเด่น อยากกินมากเลยปีนี้ยังไม่ได้กินเลยวะ พี่เสือใหญ่ก็บอกโอ้ยลุงเด่น เฮ็ดบาปผมคักแท้ อยากกินหนูก็อยากกินหนูกันนี่ นี่ได้หนูนามาหกตัวครับยายทันว่าจะทำ ผมอยากกินห่อนึ่งวันนี้อยากกินห่อนึ่งเมื่อวานก็ปิ้งก็อร่อยนะ ทำห่อหมกใส่หัวปลี ห่อหมกแบบโจ๊ะๆอันใหญ่ๆนะ นี่เลยแหละหนูต้องหกตัวครับ น่ากินนะ เขาทำดีมากนะครับนี่หนูนาแท้ๆหนูนาบ้านร่องหวายนี่นะครับพี่น้องมึงโอ้ สุดยอด เตาถ่านนะครับนี่เดี๋ยวสวัสดีครับยายทัน สวัสดีจ้า
จ้าสวัสดีจ้า
วันนี้ กินหนูไม่รู้รู้สึกไม่รู้สึกอิ่มยาย วันนี้สั่งมาอีกเจ็ดตัวครับนะ
เด่นสร้างอีกเจ็ดตัว
เจ็ดตัวแบ่งให้พ่อใหญ่หมอนไปตัวนึงนะครับนี่หนูนาสดๆเลย
แล้วก็เมนูก็คนละอย่างเนาะ
ครับ ครับ วันนี้
มื้อคืนนี่ก้อยมื้อนี้สิหมก
หมกหมกใส่หัวปลี ห่อหมกใหญ่ๆนะครับแล้วก็ยายก็บอกว่าอยากจะกินอ่อมด้วย อ่อมใส่ผักขาดใส่ผักชีลาวอะไรเงี้ยก็จะได้หอม
ออมเล่าเล่า
ครับ
ออมเล่า
อืม หนึ่งชาร้อนๆนี่ให้ยายเตรียมของแป๊บนึงเรียนกินชาก่อนเย็นนี้ ชา อู้
เจ้าอูหลงบ่
อันนี้เป็นชาแซ่บๆยาย
ต้มไว้ค่ะ
ชาใบดาวอินคา หอมหอมเหมือนกินกับข้าวใหม่นี่ นี่ยายตำเครื่องนะครับ อันนี้ตำใส่อะไรยายใส่หมกหรือใส่อะไร
ก็สิตำใส่หมกแล้วก็สิเอา ตำเพื่ออันอ่อมน้ำ
อ๋อนะครับ
ตำเที่ยเดียว
โอ้ใส่เยอะๆเลยยายดูยายใส่พริกครับป้าโถ
เพราะว่า เพราะว่ามัน
ใส่หลายไปเลยบอกยาย
มันบ่เผ็ดเด้
โอ้ครับ
มันสองอย่างเนาะ
อืมอ่ะ มันมีตะไคร้มีหอมแดงมีผักอีตูมีผักชีลาว ครับ ห่อหนึ่งหม้อๆกินกับข้าวครับเย็นนี้ของป่ายายบอกต้องใส่พริกเยอะๆครับดู
ใส่พริกเยอะๆ
เครื่องใส่เครื่องหลายๆ
แต่ว่านี่มันก็มีสองอย่าง
ครับใส่อ่อมแล้วยายเนาะ
จะใส่ออมน้ำ
อ่อมหนูนี่ครับใส่ใบใบผักคราด ผักคราดหัวแหวนเดี๋ยวคนเหนือห้องผักเพชร คนอีสานเอิ้นผักอย่างนี้ยาย
ผักอัน อันผัก
ผักคาดเกิดวะ
ผักขาดนั่นแหละ
อ่า
ผักขาดหมู
ภาคภาคกลางเขาเรียกผักคาดหัวแหวนเนี่ยมันเป็นเหมือนเหมือนกับเหมือนกับเนี่ย
ผักห้วนหมู
รสเป็นสมุนไพรอย่างดีครับมันมีความเผ็ดชา
เผ็ด
มีความเผ็ดนะครับ
แซ่บอืม
กินกับข้าวเนี่ยมันจะอร่อยมาก ผักแบบบ้านๆครับ ใบแมงลักมันมีผักชีลาวกำลังล้างอยู่ต้นหอมกำลังล้างอยู่ เดี๋ยวให้ยายตำพริกแกงแป๊บหนึ่งครับสุดยอดเด้อพี่น้องเด้อดู ขาวอวบเลยอะเนาะสวยสวยมากเลยสดมากครับดู เนี่ยเนื้อข้างในแบบสดๆเลย หั่นสับยังไงยายนี่
ทุบทุบกันเอาสันมีดทุบทุบให้
ทุบพี่
เออทุบทุบ มันอันนี้ก้อนก้อนก้อน
อืม
ค่อย
อืม <laughs> ยังล่ะ
แก้วแตกโอ้ยน้ำชายายเล่นไปได้กินซ้ำ อ๋อทุบๆแล้วก็สับเลยเนาะ
แต่สิมักต้นน้อยต้นใหญ่
อืม ทำกินเองเอาตอนใหญ่ๆเลยไม่ต้องเอาตอนเล็ก
ที่ว่าเจ้าของสิเกี่ยวได้
นี่พี่น้องมาดูอู้ตับมันนะ โอ้เมื่อกี้ไปทุบตับก็แตกหมดเลย เนี่ยตับตับหนูครับ
การซอยออกก่อนตัว
นี่ดูโอ้ยเนื้อมันนะ โอ้เป็นตะแสบคัก เนาะเดี๋ยวไปเหมาไว้อีกเนี่ยพรุ่งนี้เอามาอีกสักห้าตัว เอาใส่ฟรีซไว้ก็ได้เนี่ยไปกินเนาะ
โอ้ยอยากย่ำใดสั่งเอาโลดมันจังได้กินสดๆ
นานๆได้กินทีนะครับหนูนาแท้ๆครับหนูนาบ้านร่องหวายเรานี่เองครับเดี๋ยวลุงเด่นก็สับๆๆนะครับเดี๋ยวยายทันจะมาห่อนึ่งยักษ์ครับพี่น้องจะเป็นยังไงเดี๋ยวรอติดตามนะครับ
สี่ตัวครับได้นี่เลยเห็นไหม นี่สี่ตัว แล้วก็เหลือสองตัวนี่ อยากจะกินปิ้งปิ้งอีกหน่อยนึงวันนี้ก็ปิ้งอยู่เมื่อวานปิ้งแต่ว่าเอาไปทำเป็น เป็นก้อยเนาะเอาไปเอาไปอันนี้วันนี้จะปิ้งก็กินเฉยๆหมักแต่เกลือนะครับนะหนูนาก็น่ากินมากเลย เดี๋ยว หมักเกลือปิ้งไฟอ่อนๆ หมักเกลือ ปิ้งไฟอ่อนๆ นี่แหละแซ่บไปแล้วนี่ เค็มๆมันๆอันนี้ยายเอาหัวปลีใส่แล้วครับเมื่อกี้หัวปลีที่เราไปหากันมาในคลิปช่อง Family นะก็ โอ้จะเยอะอย่างนี้เลยนะยายกล้องมาดูใกล้ๆหน่อยนี่ครับ
แซ่บน้ำผักนั่นละ
อืมมันจะอร่อยกับ ผักนะครับนี่คือหัวปลีสด ยายใส่กี่หัวนี่
ใส่สาม
ใส่หัวปลีสดไปสามหัวครับ พริกแกงเยอะๆโอ้เป็นตาแซ่บ
สากบ่ได้กัน
อืม เดี๋ยวยายขอผงนัวหน่อย ปิ้งนี่ก็ใส่ผงนัวสักหน่อยนะ เอาละพร้อมพร้อมจะกินละ นี่ปิ้งหนูนาตัดหางมันออกครับมัน เดี๋ยวเอาหางมันไปหมก นี่อร่อยแล้วเเดี๋ยวรอติดตามครับอ๋อเปิดไฟสว่างสบายเต็มสวนนะครับดูนี่ หนูสี่ตัวอีกสองตัวกำลังรอไฟอ่อนๆนี่ใหญ่ก็เอา
หมกปีใส่สมกอันหนูใส่ปี
ครับ
อันนี้หมกปีใส่หนู
ออม อ๋อ <laughs> ปกตินี่เขาจะใส่หนูตัวเดียวสองตัวใหญ่เนาะ
จ้า
แล้วเขาก็จะ กินอะไรเขาเรียกอะไร กินหัวปลีกินอะไรมันก็จะอร่อยในการแต่ของเรานี่เน้นหนูครับดู
หมกปีใส่หนูบ่แม่นใส่ปีใส่
อืม ใส่
แล้วยายสิปรุงไปพร้อมเลยเนาะมันจังสิบ่ได้ตำโดน
ครับ อ่า ใส่พริกใส่ตะไคร้ใส่กะปินะครับใส่ผงนัว
ปลุก ปลุกปลาร้ายายมา
ใส่ปลาร้าเข้าไปหน่อย
ปลาร้าหน่อยนึง
อ่า ให้มันนวลๆแล้วก็ห่อนึ่งนี่กำลังจุดเตาแก๊สครับ ยายเอ้ยก็นั่งชมบรรยากาศนู่นนี่บรรยากาศตอนเย็นๆสวนโรงเรียนครับ โอ้โห ใส่ใส่อะไรไปนะยาย
ใส่หอมหอมกับผักอีตู้
ต้นหอม อืมครับ เข้มข้นมากนะครับกินข้าวหนูจะไม่มีแล้วครับเพราะว่าเจอน้ำปลาร้าเข้าไปเจอผักสมุนไพรแบบบ้านนอกเราเนาะนี่ครับหอมนะครับ อืม เหมือนจะกินได้เลยยายตอนเนี้ย ผมหิวน้ำลายน้ำไหล น้ำลายไหลมากเลย
กินให้แฟนคลับเบิ่งตัว
กินหนูสดๆนะ
<laughs>
กินหนูสดๆเลยนะ
ตก
อ่ะเดี๋ยวลุงเด่นจะย่างหนูดีกว่าจุดเตาเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมจะเอาหนูสองตัวนี้ไปย่างดีกว่าครับนี่ แล้วก็ สมใจอยากกินหนูนะสองตัวเลยวันนี้ปิ้ง ปิ้งไฟแบบใส่ขี้เถ้าหน่อย ฉีกกินเล่นๆนี่แหละ หางมันนะ อยู่บ้านนอกเราได้กิน ก็แต่ก็แปลกเนาะทางอีสานไม่มีเหรอหนูยายเนาะ
มันแบบตะกี้ก็หลายอยู่ล่ะเขาเจ้ากินนะว่าโทษคนอีสานกิน
ฮะ คนกินเยอะกว่าหนูเนาะ
เฮา
ที่เชื่อไหมครับเชียงรายเนี่ยผมเคยมีคนอีสานอ่ะ เขาเอารถมาจากจากจากไหนก็
จากอีสานจ้ะ
จากอีสานเก่งมากครับเอารถกระบะมามานอนกันตามป่าตามเนี่ย หาหนูเก่งมากคือมาหาแล้วก็พอได้หนูมาก็ขายแถวขายในหมู่บ้านนี่แหละมากันเป็นเป็นสิบวันอ่ะ
เจ้าหาเก่ง
โอ้เก่งเขาแบบเป็นเซียนล่าหนูนะครับมาจากอีสานขับรถมาแล้วก็ มาตั้งจุดเป็นแคมป์แคมป์แคมป์ไป หาทำเลเจอหนูเสร็จก็ตั้งแคมป์แล้วก็หาไปเรื่อยกลางวันได้มาก็ทำหนูก็เอาไปส่งตลาดมีคนพ่อเมนูเมนูพวกนี้มีแม่ค้าพ่อค้ารับซื้อตลอดเดี๋ยวเขาอาจจะฟิตใส่ใส่กล่องโฟมกลับไปขายที่อีสานก็แพงอีกนี่ <laughs> เนี่ยมันก็เยอะฮะโอ้ยหนู
ทางเหนือว่ากินก็บ่กินเก่งส่ำอีสานดอก
ครับ ครับเมนูพวกนี้ พี่น้องทางอีสานเราชอบนะอ่อมหนูแน่ มกหนูแน่หนูปิ้งหนูย่างอะไรก็หลายหลายอย่างหลายหลายเมนูครับ หิวข้าวมากเลยยายอ่ะเดี๋ยวรอให้ยาย
หอม
เดี๋ยวให้ยายห่อแป๊บหนึ่งหิวข้าวแล้วพี่น้อง
มา
เอาเด้อพี่น้องเอ้ยห่อหนึ่งโจ๊ะครับห่อหนึ่งหนูนายักษ์
ห่อใหญ่ๆเลย
ไม่ใช่ว่าหนูตัวใหญ่นะครับคือห่อนึ่งเนี่ยใหญ่ <laughs> นี่ พี่น้องซุปบะละยาย
ถูก
<laughs>
แล้วก็หนึ่ง
อ่า
แล้วห่อหนึ่งแบบนี้สิบ่
ซุปบะนอ เอาเอาใหญ่ๆสักห่อพอที่เหลือก็ห่อเล็กๆก็ได้เอาของเรากินอลังการนี่นะครับกินให้มันหายากนะครับ
โอ้
มันหายาก
หมกไว้
มีไม้กัดให้ อือ เอามาอีกอันหนึ่งเอาไม้กัดมาอีกอันหนึ่ง อ่าตัวอ๋อยายจะไม่ให้มันเป็นวงกลมใหญ่เนาะงั้นมันจะสุกยากยายเนาะ
อืมมันสิสุกยาก
นี่ยายจะทำให้มันเหมือนกระทงครับ เนาะ ทำให้มันเหมือนกระทง ห่อนี้เท่าไหร่นะยาย ถ้าคิดว่าขายนี่
หนูตกตัวละเท่าใดหนูจักตัว
ฮะสี่ตัว
สี่ตัวตัวละเท่าใด
ตัวละเกือบร้อยคนเหรอ
ตัวละร้อยก็สี่ตัวสี่ร้อยแล้วเป็นพันหมดแล้วเดี๋ยวนี้
<laughs> เออ ห่อหมกนี่ประมาณ
อืม
ถ้าไม่รู้เฉพาะหนูก็สี่ร้อยนะครับเฉพาะหนูก็สี่ห้าร้อยแล้วอ่ะ
อ่าสี่ร้อยแล้ว จะเป็นเป็นเป็นของปลาปลามันก็ต้องแพงแน่ก็สิตกอยู่วังพันนี่ล่ะ
เพราะว่า ครับ โอ้โหจะมีคนซื้อกินเหรอยายห่อหมกห่อหมกหนูห่อละพันเนี่ย
ก็นั่นแหละ แต่หนูก็สามสี่ตัวแล้วเนาะเฮ็ดจั่งใด
ห่อหมกห่อละพันครับน่าใครสั่งลาซาด้า ทำทำอย่างนี้ไว้ก็เอาไปฟิตไว้ก็ได้จะดีนะอยากกินก็เอามาหมกอย่างเงี้ย เอาใส่ถุงสุญญากาศเนาะถึงเวลาก็มาแกะแล้วใส่ใบตองแล้วห่อนึ่งเอา
เฮาอยู่บ้านนอกเฮาบ่ต้องให้เฮ็ดจั่งซั้นดอกมันถึงไหนมันก็ต้องเฮ็ดแบบสดๆจั่งซี้ล่ะมันจั่งแซ่บ
มันก็มีกับทั้งทั้งปีนะเนาะแต่ว่าหนู
เออ แต่ว่ามัน อั่น มันหนูนี่อยู่บ้านทางบ้านเรามันมีเกือบทั้งปีล่ะแต่ว่า
ความอร่อย
มันมันมันสิอร่อยตอนหน้าของมันนี่ล่ะ
เนี่ยข้าวใหม่ปลามันนี่นะ
จ้ะ
ช่วงนี้จะคือหนูจะอร่อยที่สุดอ่ะยาย
หน้าอื่นหน้าอื่นมันก็บ่แซ่บ
ยายยกโชว์หน่อย นี่ครับพี่น้องเคยเห็นกันหรือยังครับ ห่อนึ่งโจ๊ะห่อนึ่งหนูนายักษ์ครับป้าโถนี่พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวขอถ่ายรูปกันนะยายเด้อ หนูหนูนาเรา โอ้นี่ครับ อ่าโทเนื้อมันเหลืองน่ากินเนาะนะครับมันขนาดไหนครับยาย มันแบบเนี่ย ดู นี่ครับย่างไฟอ่อนๆอย่างนี้นะ อือพี่น้องเอ้ยกินกับข้าวเหนียวร้อนๆนะครับจิ้มแจ่วหน่อยนะสุดยอดครับแล้วพี่น้องลุงเด่น หิวหิวข้าว รอไม่ไหวละ ให้ยายทันอ๋อนี่ออมยายเนาะ
อ้อม
ออมหนูก่อนครับ กินเป็น กินเป็น กินเล่นๆก่อนหิวข้าว อ๋อกินเป็นออเดิร์ฟไปก่อน นี่หนูก็ใกล้สุกแล้วเดี๋ยวจะกินหนูเล่นนะกินไส้กรอกไปครับ โอ้ยายแก๊สดับสตาร์ทใหม่อีกทีนึง
เฮ็ดจั่งใดแม่ก็สิบ่
ไม่ ยายใส่น้ำมันพืชนิดนึงให้มัน
มัน
ให้มันมันๆเพิ่มเนาะ
ขัวหนู จ้ะบ่ขัวให้มันหอมอืม
ให้พริกแกงมันหอมเนาะ อ๋อให้พริกแกงมันหอมกินครับ หอม
อืมหอม
หอมลั่นทุ่งเลย แล้วก็ตามด้วยหนูนาครับนี่ คั่วให้หอมไปด้วยกันเลยครับ สุดยอดเลย อ้าวกินสุดยอด หอม ขั้นตอนสำคัญครับใช้หลายแซ่บหลาย
ใส่หลายแซ่บหลาย
นะครับ
ใส่น้อยก็แซ่บน้อย
รวนๆแล้วก็ใส่น้ำปลาร้าเข้าไปครับ ปลาร้าอีสานแท้ๆอู้พี่น้องเอ้ยเข้มข้นเลยครับ เปิดร้านอาหารได้นะยายเนี่ย มีเมนูเนี่ย
เมนูปลาปลา
ครับ โอ้น่ากินมากหอมเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ยายรวนได้ที่นะครับเดี๋ยวนายก็ยายก็จะเติมน้ำเนาะ
อืมเดี๋ยว
เติมน้ำแล้วก็ให้มันหนูมันสุกหน่อยแล้วค่อยเอาผักใส่นะครับ โอ้นี่อ่อมจนได้ที่นะครับที่เขาเรียกว่าอ่อมมันแหละยายก็เลยจะเอา ผักสมุนไพรใส่เข้าไปครับ
คนเนี่ยลูกน้องของคนบ้านเนี่ยสันที
โอ้เดี๋ยวมันก็จะ
คือว่าเขามา
ผักมันก็จะหดตัวลงไป คงจะสุกพอทันอันนี้พอดีอะยาย
อืมพอดีกัน
สุกทันทันนึ่งพอดีแหละนี่พี่น้องดู
ใส่ผักหลายๆจังแซ่บ
นั่นแหละกินอร่อยกับผักนี่แหละ เผ็ดผักพลาด เผ็ดทั้งร้อนครับนะทำให้หนูเรานี่มัน อร่อยขึ้น โอ้พี่น้องเอ้ยข้าวเหนียวเนาะ
ข้าวเหนียวฮ้อนๆโอ้ยหอมผักชีบัดนี้
เอ้ย หนูก็หนูก็ได้ที่แล้วพี่น้องเอ้ยดู นี่ จะกินหนูก็กิน สุดยอดเลยครับ แล้วพี่น้องเอ้ย
เด่น
หอม วิ่งไปเอาช้อนมาเลยนะครับโอ้ยเป็นแต่แสบคัก อืม
อ่อมอ่อมลาว
ออมหนูพี่น้องไปดูนี่
อ่อมอีสาน
ครับ
อ่อมลาว
นะใครที่ อาหารแบบบ้านๆครับดู สีสันน่ากินมากเดี๋ยวชิมมาทางนี้ ย้อนแสงหรือเปล่านี่พี่น้องมาชิมดู ออมหนู อืม เปิดร้านอาหารได้เลยยายเนี่ยใช่ครับ
สูงยาว
ผักเผ็ดมันก็มีเผ็ดลิ้นหน่อยๆ หนูก็
มันต้องใส่ผัก
หนูก็สดหนูอร่อย
อ่อม
แล้วก็หอมผักชีลาว
เพื่อนนี่ เอาเหล้าน้ำขาว
อืม อร่อยสุดในโลก แซ่บ อืม
เราไม่จะเห็นนี้ แค่นี้สอง
อืม
เอาครูเขา
นี่พี่น้องเอ้ยสวรรค์บ้านทุ่งของแท้ครับนะ
แม่แม่ยายเท่าเนี่ย
สวรรค์บ้านทุ่งของแท้เลย
เรานี่หวานที่
เดี๋ยวก็มา เดี๋ยวชิมให้ดู หนูนาสดๆเนี่ยดู โอ้โหไม่ใช่ขาไม่ใช่ขาไก่นะเนี่ยนี่คือขาหนู หมักเกลือขอชิมหน่อยได้ไหมพี่น้องเด้อ อืมเฮ็ดบาปพี่เสือไอหลี <laughs> หอมเนาะ เค็มๆมันๆครับข้าวใหม่ปลามัน ยายบอก วิธีกินหนูนะหนูนาย่างเนี่ย ให้กินคาเตา
กินฮ้อนๆ
ต้องกินแบบต้องกินแบบกินกับเตาอย่างนี้เลยห้ามไปกินเอาไปออก
เย็นแล้วมันสิบ่แซ่บ
อืม โอ้ยายฉีกกินดูแซ่บคัก
มันแซ่บนั่นแหล้ว
นะเดี๋ยวก็ขึ้นเวทีเลยครับพี่น้องอืม อืม แซ่บ อืม จืดเห็นไหมน่ากินไหมเห็นไหมนี่เห็นไหม ปิดไปก่อนเห็นไหมเออขา
หนูหมดเนี่ยหมดตัวมันนี่ยายก็ชอบแต่ขาตุ้ยมันเท่านั้นแหละ
<laughs> โอ้
แซ่บนี่สุดยอดเลยเด้เนี่ยหม้องนี้
ใครหมักเนี่ยยายทำไมมันแซ่บขนาดเนี้ย
ฮะ
หรือว่าผมหิวข้าว
โอ้ยมันแซ่บอยู่แล้วล่ะลุงเด่น
มาเดี๋ยว
เอ้ ยนี่อยากกินข้าวเตานี่ล่ะอันนี้
อืม อ่ะ กล้องโฟกัสให้ยายหน่อยให้ยายโชว์กินโชว์หน่อย
โอ้ยมันห่อนอยู่
อืม
เคียงบดย่ายบ่ค่อยดี
นี่สิบตัวก็กินได้เนี่ย
อืม
สองเก้าสี่
หอมก็สิ้นไก่เนาะ
มันบ่
เข็มสอง
อร่อยมากเลย
ไหนอีกนี่ไม่ยังอีกว่านี่มันหมาคือแมวเนี่ยเนาะ
แซ่บก็สิ้นไก่
แพงกว่าไก่เนาะ
มาจากไหนอีกนี่
ไก่ย่างตัวละร้อยสามสิบตัวเนี่ย ผ่าแล้วอันนี้หนูตัวร้อยสามสิบตัว
แซ่บ
แซ่บแซ่บแซ่บ ป้าโทษพี่น้องมาเด้อพี่น้องเอ้ยมกหนูครับ
หมกหมูใหญ่
ห่อหนึ่งโจ๊ะ ง่ายๆเอาอย่าเอาไอ้ไปใกล้ๆเลยเดี๋ยวยาย
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาห่อของยายโอ้ยออกมาก่อน
อืม อืมมีมีมีพิเศษไหม
นี่นี่ มีพิเศษให้ยายเอ้ยนี่
อ่ะ พิเศษพิเศษ
เอาว่าเอาออกจากนี่ก่อนเออ
อ่าอ่า
ยายสิเฮ็ดจังใดมันจังสิบ่ฮ้อน
เอาผ้าจับเลยบ่
เดี๋ยว
พูดใส่กรอกก็จะไม่ใส่กรอก ใส่กรอกกันน่ากินน่ากินพี่น้องดู
เด่นเด่นยกอันนั้นนี่มาให้แม่เออนกมันสิรู้
อ่ะ โอ้
โอ้ยรู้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 
โอ้
รู้รู้
โหแล้ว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 
เออ
อืมพี่น้องเอ้ย
ห่อใหญ่หมกใหญ่
เออ
อืม
หมกพิเศษเลยเด็
มา เออมาพิเศษ
พิเศษ หมกละพันน่ะพ่อลุงนี่
อืมหมกละพันเหรอ
<laughs> หนูสี่ตัวเนาะ
โอ้
โอ
ย้
ยพี่น้องดู
เอากินแบบนี้เลย
ข้าวเหนียวจำนี่เลยครับ นะโอ้ยหมกละพันนะครับพี่น้อง
หกละพัน
นี่ ออมอันนี้ออมหนูก็แซ่บแซ่บดึงนี่
มานี่อ่ะเมนูหนูหนู
ออมหนู
พันก็ไม่ได้กินหรอกเพราะมันบ่มีในร้านอาหารมันมีตรงพิเศษเนาะ
ครับ นี่นี่อ่า มีมีเงินกับมีเงินก็ไปหากินไม่ได้นะ
มีเงิน หากินไม่ได้ดอก
<laughs>
นอกจากสั่งพิเศษ
ครับ
เนี่ยเอามาที่ไหนแม่
เออพรุ่งนี้เอามาอีกสักหกเจ็ดตัวครับ ปิ้งกินกับตำมะฮุงยายว่าแซ่บปิ้งหนูนี่
ปิ้งมื้ออื่นปิ้งหนูกินกับตำบักหุ่งโอ้ย
จัดที่ให้
อ่าปิ้งหนูตำมะฮุง
แซ่บอันนี้
เข้ามา
นี่ยังอยากอยู่เด้นี่ยายท่านยังอยากตำบักหุ่งอยู่นี่
อ่า อืมมามาพี่น้องอ่ะเดี๋ยวจะชิมให้ดูสักคำหนึ่งก่อน
มามามาเอาแม่มาจิ๋ว
อ่าโถอีปอยแม่เอ้ยเคยเห็นก็ห่อนึ่งหนู มาใกล้ๆหน่อยกล้อง นี่เวลากินก็อย่างนี้เลย
ห่อหน่อยก็แม่นแต่
อ๋อน้อยก็ใช่อันนั้นของย่าไม่ได้ใส่ปลาร้า
โอ้
ย่าแก
มามา
กินปลาร้าอยู่หรอกแต่ว่าไม่อยากให้แกกินหมักๆดองๆนี่ หัวปีสดครับ อืม หอม
เอาไหมเอาหันนะเอาหันนะ
เดี๋ยวขอช้อนหน่อย
เออหันหันเอาไปหันนะ
ขอช้อนมากินอ่อมขอช้อนแล้วก็
หัน
เดี๋ยวสับหนูให้ให้ย่ากินก่อนดูหนู
จิ๋วไปทางไหนวะ
อืม
จิ๋ว
อืม
จิ๋วเอาซ่อนจานมาจานด้วย
ช้อนกับจานนะเอา
ช้อนมีช้อนกลาง
ซ่อนกับจานมาอันนึง
มีช้อนกลางถ้วยตัก
อืม
หนูย่างฮ้อนๆช้อนใครช้อนมันไปเลย
อืมของใครของมันนะ ไม่กินง่าย
อืม หนูนะ หนูปิ้ง เอาคุณลุง
อืมเอา
สุดยอด อ่อมก็มี ข้าวเหนียวเชียงราย ข้าวเหนียวอันใหญ่ๆอย่างนี้
อ่ะลุงเด่นถ้วยลุงเด่น
นะค่อยใครค่อยมาเลยนะ
เออตักใส่ถ้วยพุ่นกินพุ่น
นี่มกหนูครับ สุดยอด
อร่อย อร่อยเลย
อืม
หัวปี
หัวปีแซ่บ
หัวปีกับหนูมันเข้ากันดีมากครับ
เข้ากันดีจ้ะ
อืมอันนี้กินฮ้อนแต่ว่าแต่ว่ากินอีกสูตรหนึ่งก็คันปล่อยให้เย็นกินกินตอนเช้ามันนี่เป็นแข็งๆก็อร่อยอีกระยะ
หัวปี หัวปีมันสิมีหนูมีกบ
อืมครับ
อีกอย่างหนึ่งเนี่ย
มันสิถือกัน
เออ
อันนั้นก็ใหญ่
คันตอนเช้ามันนี่แข็ง
หมกหมกหัวปีนี่สิมีกบ
อืม
มีหนูมันถือกันกับหัวปี
นั่นนะหัวปี
อืม นุ่มมาด้วยกันเลยเนาะ
อืมอร่อย
นุ่มมากครับ เวลากินเนี่ยกล้องมาอยากให้มันมาเห็นใกล้ๆเนี่ยมันน่ากินขนาดไหนเนี่ย ครับลุงเนี่ย เลือกเอาหนูเลือกเอาหัวปี อย่างนี้เลยเห็นไหม
มันถูกกัน
ข้าวคำใหญ่ๆนะครับ
ยังไงแม่เอ้ยกิน หนู
กินหนู
อืม
หนูนี่กินกาแต่บอกเลยห่อหมกห่อนึ่ง
อืม
เนี่ยน้ำมกเอาอย่างขึ้นมา
อร่อย
แล้วขึ้นดู
ต้องหนูใหญ่น่ะหนูนาหนูน้อยๆน่ะมากิน
อืม อืมก็ว่าจากออกไปได้สวยเอา
กินดิ อืมอืมแซ่บจัง
อืมเนาะ
โอ้ยสึกลูกโดดบานเนี่ย
อยู่ทางไหนวะ
อืม
หืม อยู่ทางไหนคุณบ่กินข้าว
เขาก็ เขาก็กินหนูกินไม่แบบ
หืม
เขาก็กิน
โอ้สุดยอดเมนูครับ
อืม
ไป
เหมาะแกงอ่อม
ยายเจอลูกโดด
ลูกโดด
วางยาตัวเอง
ว่างยาตัวเองตัวนี้
วางยาเจ้าของ
พี่กินหนูซ้ำไหม มันมันพี่กันนั่น
สุดยอดเลย
กินในสองเวลาคันกินสดๆจังซี่มันสิแบบมันแล้วก็ร้อน คันปล่อยให้เย็นตอนเช้าเสร็จแล้วมันสิเป็นอีกรสหนึ่งแล้วก็แข็ง
อืมแน่นเนาะ
ใส่ปีเนี่ยแข็งแข็งแล้วก็อร่อยอีกอย่างหนึ่งเด้
แข็ง
อืมครับ
ใส่ปีเนี่ยเป็นเพราะหัวปีเพราะว่าปีนี่ ห่อหมกกบหนู
ครับ
แต่ว่าอีกอย่างหนึ่งอั่นคัน มันบ่มีนั่นใส่หมูก็ได้หมูสามชั้นก็อร่อย
อืม
หมูหมูหมูใส่ปีเออมันมันนะหัวปี
เราเซปีครับน้อง แต่ถ้าเป็นหนูนา
อันนี้เหมาะอร่อย
หนูเขาเรียกหนูพุกอะไรนั่นแหละเนาะ
หนูพุก
หนูผูก
หนูพุก หนูนาแท้ ตอนนี้มันมีคนเขาเอาไปเพาะเลี้ยงก็มีนะเขาเอาหนูนาเนี่ยไปเพาะ แล้วก็เลี้ยง แต่ว่ามันก็ไม่อร่อยเท่า
น่ะ
หนูที่เขาหากินตามธรรมชาติ
หอมหอม
ธรรมชาติอร่อยกว่า
น่ากินน้ำยังหอม
แซ่บหลายพี่น้องเอ้ย สมใจอยากเลยอะ อร่อย ปีก่อนผมไม่ได้กินหนูสักตัวเลยเลยกินหนูสัก ปีนี้มันทำไมมันเยอะเนาะ
คือพ่อลุง
น้ำท่วมหรือเปล่า
คือหอดพ่อนั่นนั่นเนาะ
อืม
โอ้ยหนูเนี่ย
มักดิ
<laughs> มากคัก มาเสียสุดท้ายเฮ็ดให้กินกินว่าซั่น
อืม
อันนี้นั่นอืมพี่ชาย
พี่ชาย พี่ชายอย่าทัน เป็นได้ย่า
แซ่บ
เออกินสมอยาก
อืมแซ่บ <laughs> อืม
เฮ็ดให้กิน
กินมะมกหรือยัง
กินแล้ว
มกกับเมาะเนาะ
โอ้ผมว่า
มันมัน มันมันชอบ
ฝีมือยายทันจึง
อืม
ล้ำจึงแซ่บ
ให้เปิดร้านอาหารได้
ลำคือกันนะผู้ใด
ใหญ่ว่าหมกละพันนะ หนูก็สี่ร้อยแล้ว
เฮ็ดกันลำอยู่
การทับทำกับข้าวมันอยู่ที่ฝีมืออะไรเนี่ย
เออแม่น
ตำบักหุ่งกันแล้วกันนะ
ก้อยหนูหรือว่านี่จ้ะ
อยากเกิดมากำลังจะกิน กินก้อยหนู
ตำบักหุ่งนี่สูตรเดียวกัน
เป็นจะได้ย้ายล้ำก็อย่า
ลอง
ก็ดูมันเหมือนแข็งเลยเนาะจริงอ่ะ
น้ำทุบ
อืม อร่อยมากครับ นี่ต้องเลยใครไปเจอหนูนาช่วงนี้นะซื้อมากินเลยครับ ถูกใจแน่นอน
ขึ้นฮอดตะเลเนาะ
ครับ
มื้อนี้กินข้าวก่อนซะ
เขาจะเข้ากรุงเทพอยู่ข้างทางเนาะแถวไหนนะจังหวัดอย่าง
แถวสิงห์บุรีแถวนั้นนะครับเนาะ
คอนเด็กคอนเออนั่นข้างทาง
ชัยนาทนะ
ย่างตากแห้งข้างทางหนู
ลุงเด่นเคยขับรถไปกรุงเทพ
อืม
หิวเขาหิวข้าวมาก คำว่าหนูนาย่าง ไอเราก็คิดว่ามันเป็นหนูย่างแบบกินย่างอย่างนี้แล้วก็กินได้เลย
คันประเภทหนูนี่ว้าวว้าวซื่อๆดอกก็กินอยู่แต่ว่าคัน ไกลจากบ้านเฮานี่
บ่บ่อยาก
สิบ่อยาก อืมเพราะว่าเฮาบ่ฮู้ที่ไปที่มา
ครับ
แต่บ้านเฮานี่ กินแบบบ่ต้องคิดนะ มันฮู้ที่ไปที่มา
ผมไปจอดซื้อโลนึง ขึ้นรถมาแล้วก็หัก กินอย่างเงี้ยหืมคาว
อืม
อืม
มันบ่ฮู้ที่ไปที่มาบ่บ่บ่อยากเด้
แบบ หนูนาย่างที่ขายข้างทางเขาเขาไม่ได้ย่างให้สุกแล้วเขาย่างแบบ ลมควันแล้วก็ให้เอาไปทำเป็นทำเป็นเมนูอ่ะแต่เราไม่รู้เราก็หิวข้าวเนาะจอดรถ กัดกึบหืมคายออก
แล้วมันมันก็คันบ่แม่นหน้านี่ก็ขาข้าวอีกเด้บ้านเฮาก็ได้ก็บ่อยากอีกเด้
ข้าวหน้าฝนหน้าฝนข้าว
อืม
หน้าฝน
กินหนูต้องกินหน้านี่
ครับ
ถ้ากินหน้าอื่นเห็นก็บ่อยากบ่อยากซื้อ
อันนี้หนูนาก่อนหนูพุก
หนูพุกนั่นล่ะ
พวก
อืม
มันแฮ่งอยู่นำนาเฮาแหนวก็เลยว่าอยู่นา <laughs>
แต่หนูนาหนูน้อยๆบักเคยบักกินครับจ้ะ
อืมบ่กินแล้วเนาะนี่ก็บ่กินคือกัน
มันข้างครัวมันตัวเล็กตัวใหญ่อย่างเงี้ยเขาทำกินกันมันอร่อย อร่อยจริงๆครับหนูที่นี่แล้วมันเป็นหนูสดด้วยเนาะ ได้มาใหม่ๆ
มันต้องกินเป็นเวลาอยู่เด้บ่แม่นว่าเห็นหนูก็กินโลดเด้ แต่ว่าคนอื่นก็กินอยู่แต่ว่าเฮานี่คือต้องอยากกินยามเดียวนี่นะ
แล้วช่วงนี้มันเยอะเลยเนาะ
ช่วงนี้มันเยอะ
เยอะครับคนเขาหากินเก่งเนี่ย เขาเขาเขาหาหาขายได้วันละเป็นพันนะครับ ก็ตัวละเป็นร้อยอ่ะ คืนหนึ่งไปใส่ บ่วงไปใส่นี่ร้อยอันก็ได้สักสิบตัวก็เงินพันแล้วครับ
ตัวละร้อย
แต่ก็แปลกได้แม่มาซ่อมเบิ่งขนาดอื่นคนก็บ่ค่อยไปหาหนูเด้เด่น
ครับ
คนก็หาหนูช่วงนี้ล่ะ
มันกินบ่แซ่บ
อืม
โอ้อร่อยมากเลย เป็นเป็นเมนูที่ถูกใจที่สุดในใน
กินบ่แซ่บ กินมันเป็นหน้าเป็นฤดูของมันอยู่
มันเป็นฤดูของมันน่ะ
เดือนนี้แหละกินข้าวอร่อยที่สุดคือวันนี้เลย <laughs> หนูก็อร่อย หนูย่างอ่อมหนู
นี่มันหอมเนาะ
หอมหวาน
หอมปี
เราอย่าง
ครับ
นี่ออม
หอม
ออมใส่ผักที่แม่ใส่นั่นนะ
เนี่ยยายบอกยายชมหม่ำพี่เสือใหญ่
คนจะกินอันนี้ก็คุณเชียงหวานบ่
เป็นยังไงยายให้กี่ดาว
อืมอร่อยอร่อย
คุณลุงกินคุณลุงกินใครกินก็ติดใจกันครับว่าหม่ำ
เออเออกินกับข้าวเลยกินกับข้าวเลยเนี่ย
นี่หาดาวก็ให้หาดาวมีสิบดาวก็ใส่สิบดาวนี่แซ่บนี่
อืมกินกับข้าว
แซ่บแท้
อืม
บ่เหมือนกุนกุนเชียงยาวๆน่ะมันบ่อร่อยมันหวาน
โอ้แม่แม่แม่
อันนี้มันเด้งมันมันมีเอ็นมีอะไรอยู่ข้างในเนาะมันเด้งเด้งดี
นั่นน่ะเออมันเด้งเนาะ อร่อย เนี่ยยายท่านก็เห็นอยู่แต่ว่ายายท่านกำลังชิมมื้อนี่
ครับ ครับ กินกับข้าวโอ้โหอร่อยนะพี่น้องดู มกนะครับสุดยอด หอมนี่เห็นไหมย่า
กินข้าวตอนก็อิ่มแล้วนี่นะกินอันนี้ตอนกับข้าวก็อิ่มแล้ว
ลำก่อน อืม ครับ ก็กินกันไปยาวๆครับก็ขอบคุณยายทันนะวันนี้มารังสรรค์เมนูเด็ดๆให้เราได้กินกันครับก็ อาหารแบบบ้านๆอาหารแบบท้องถิ่น ห่อหนึ่งใหญ่ๆ
กินคำใหญ่ๆลุง
กินได้หลาย
บัดนี้ไม่ได้กินง่ายเด้
ครับ
นี่ภูมิเจ้าแม่บัญญากินแล้วเนี่ยเอาเนี่ย
ย่าย่าย่าติดใจห่อนึกห่อมกย่าจะกินผูกดอ ก็สำหรับ อี พี นี้โรงเรียนก็ไปแล้วนะครับพี่น้องอร่อยมากถูกใจที่สุดแล้วครับสำหรับ เมนูอาหารป่าของเรานะครับ อย่าเพิ่งเบื่อนะครับเดี๋ยว คลิปหน้า อี พี หน้ามีหนูมาอีกเพราะว่าผมกินแล้วยังรู้สึกอร่อยอาจจะแกงคั่วแกงคั่วหนูนาหรือว่าอาจจะเป็น คั่วแฮมหนูนานะปิ้งหรือว่าปิ้งเยอะๆแล้วก็ตำส้มตำตำหุงเฮิม นะกินนึ่งข้าวร้อนๆเนี่ยน่าจะโอเคมากครับ แซ่บหลาย อืมแซ่บแซ่บแซ่บไปแล้วครับขอบคุณยายทันเด้อขอบคุณพ่อลุงเด้อยายเอ้ยเด้อไปแล้วครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับครัวบ้านทุ่ง
จ้ามากินมากินแซ่บๆนำกันต่อเด้อจ้า
กระดุงเด่น จะพากินพาเที่ยวนะครับไปแล้วครับพี่น้องนะ
จ้า
ต้องให้ยายโชว์อีกคำหนึ่ง
ยายท่านกินคำใหญ่ๆ
ดูสุดยอด
อืม แซ่บอย่างนิ่ม นุ่ม
ครับ